โครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลหรือตำบลละ 5 ล้านบาทของรัฐบาล ช่วยให้เกษตรกรบ้านภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เกษตรกรบ้านภูเหล็กจำนวนกว่า 30 คนกำลังปลูกผักสวนครัวบนเนื้อที่ 3 ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนพื้นที่จากผู้นำชุมชน นางเพียรสายทอง เกษตรกรบ้านภูเหล็กเล่าว่า ครอบครัวประกอบอาชีพปลูกผักส่งขาย แหล่งน้ำที่ใช้คือน้ำประปาหมู่บ้าน แต่เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2558 พบว่า น้ำประปาหมู่บ้านเหลือน้อยไม่เพียงพอทำให้ไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตร และทุกเดือนจะเสียเงินค่าน้ำ 300-500 บาท แต่ผลผลิตได้น้อย ทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายภายในครัวเรือน จึงได้ปรึกษากับชาวบ้าน และร้องขอความช่วยเหลือจากผู้นำชุมชน และเป็นที่มาของโครงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แทนการใช้ไฟฟ้าในระบบประปาหมู่บ้าน โดยใช้งบโครงการของรัฐบาล ส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล หรือตำบลละ 5 ล้านบาท ทำให้ปัจจุบันไม่ต้องเสียค่าน้ำประปาหมู่บ้าน ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในหมู่บ้านภูเหล็กได้ และน้ำประปาหมู่บ้านก็สามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคไม่ขาดแคลน
เปลี่ยนทุกอย่างค่ะ น้ำก็สะดวกแล้วก็พอใช้ทุกอย่าง หดผักหดหยังก็พอหดพอใช้ไหมจ้ะใช้ในหมู่บ้านก็ดีค่ะ ไหลแห้งตอนนี้ไหลแห้ง
ดีขึ้นก็เปิดน้ำก็ไหลแรงทำผักทำอะไรก็พอได้กินได้ใช้ค่ะ พวกรายได้น้อยก็มาทำผักที่นี่นะคะ แล้วก็ไม่พอกินพอใช้แล้ว ก็กินมั่งก็ขายมั่ง ถ้าเหลือกินก็ได้ขายค่ะ
นายสุวิทย์กาลสินธุ์กำนันตำบลภูเหล็กกล่าวว่า เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านภูเหล็กที่ขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง ส่งผลกระทบต่อการเกษตร จึงได้ดำเนินการส่งแผนขอความช่วยเหลือ เข้าไปที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านก็มีส่วนร่วม มีส่วนคิดมีส่วนทำ แล้วก็มีส่วนที่เสนอ กับโครงการ5 ล้าน ซึ่งไม่มีโครงการไหน ที่ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมนอกจากโครงการนี้
นายจารึกเหล่าประเสริฐ นายอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า งบประมาณของรัฐบาล ตามโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล หรือตำบลละ 5 ล้านบาท ทางอำเภอบ้านไผ่ดำเนินการช่วยเหลือจำนวน 177 โครงการ ใน 10 ตำบล 110 หมู่บ้าน และหมู่บ้านภูเหล็กเป็นหนึ่งในจำนวนโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล
ใช้ประกอบอาชีพได้ระยะยาวไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนก็จบนะครับดังนั้นโครงการที่ ผลิตน้ำเพื่อการเกษตร โดยปลูกผักสวนครัว ปลูกถั่วลิสง ปลูกข้าวโพดที่เกิดจากโครงการเนี่ยจึงเป็นโครงการหนึ่งที่จะพัฒนาเสริมสร้างอาชีพรายได้ให้พี่น้องในหมู่หนึ่งตำบลภูเหล็กบ้านไผ่นี้ได้ครับ
หมู่บ้านภูเหล็กหมู่1อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น มี 174 หลังคาเรือน ประชากร 740 คน อาชีพส่วนใหญ่ทำการเกษตร ทุกวันนี้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรไม่ขาดแคลน หลังจากมีโครงการระบบโซลาร์เซลล์เสริมระบบประปาหมู่บ้าน หรืองบประมาณตำบลละ 5 ล้านบาทของรัฐบาล เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน